Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และดิฉันชุติมาสุจรรยา ที่จะมาพบกับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน เป็นประจำทุกวันเสาร์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงนี้ ประเทศไทยของเราก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะคะ สำหรับทางประเทศไทยที่เป็นหนึ่งในห้าของประเทศผู้ก่อตั้งอาเซียน ในขณะนี้ทางหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ต่างก็พากันเตรียมความพร้อมเพื่อต้อนรับปีอาเซียนที่กำลังจะมาถึงนี้ รายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร วันนี้จะนำเสนอ การสนทนาภาษาอังกฤษอย่างง่ายๆ เพื่อเตรียมความพร้อมท่านผู้ฟังทุกท่านก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ และตามด้วยช่วงความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาเซียน และช่วงสุดท้ายจะเป็นการประชาสัมพันธ์งานวิเทศสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ขณะนี้เข้าสู่ช่วงที่หนึ่งของรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กับดิฉันชุติมาสุจรรยาค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการสนทนาภาษาอังกฤษอย่างง่ายๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ในวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานี้ เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันของหน่วยงานทางทหารไทยนะคะ นั่นคือวันกองทัพไทยค่ะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Thai Armed Force Day ค่ะ Thai Armed Force Day Thai Armed Force Day แต่จะพูดว่ากองทัพไทย ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Royal Thai Armed Force Royal Thai Armed Force กองทัพไทยประกอบไปด้วยสามเหล่าทัพนะคะ กองทัพบก ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Royal Thai Army Royal Thai Army ผู้บัญชาการกองทัพ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Commander in Chief Commander in Chief ผู้บัญชาการกองทัพบกคนปัจจุบันมีชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ กองทัพเรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Royal Thai Navy Royal Thai Navy ผู้บัญชาการกองทัพเรือคนปัจจุบันนะคะ มีชื่อว่าพลเอกสุรศักดิ์หลุนเรืองลมค่ะ ส่วนกองทัพอากาศ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Royal Thai Air Force Royal Thai Air Force ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ผู้บัญชาการกองทัพอากาศคนปัจจุบันมีชื่อว่าพลอากาศเอกประจินจั่นตองค่ะ ทั้งกองทัพเรือกองทัพบกและกองทัพอากาศนั้น อยู่ในหน่วยงานของกระทรวงกลาโหมนะคะ คำว่ากระทรวงกลาโหม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Ministry of Defense Ministry of Defense ค่ะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบัน คือพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ค่ะ นายทหารภาษาอังกฤษใช้คำว่า soldier soldier หมายถึงนายทหารทั่วๆไปนะคะ แต่ถ้าจะเจาะจงอย่างเช่น ทหารม้า ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า trooper trooper และถ้าเป็นทหารช่าง ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า army engineer army engineer ค่ะ เกร็ดความรู้ของวันกองทัพไทยนะคะ วันกองทัพไทยเป็นวันที่ระลึกในวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่าค่ะ โดยถือเอาวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย ตามการคำนวณจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ที่ระบุว่าพระองค์กระทำยุทธหัตถี ในวันจันทร์แรมสองค่ำเดือนยี่ ปีมะโรง จุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ คำนวณได้ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า และบางตำราก็ว่าปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ พบกับช่วงภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ขณะนี้ท่านกำลังฟังรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สอง เป็นช่วงความรู้เกี่ยวกับอาเซียนกับดิฉันชุติมาสุจรรยาค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้กล่าวถึงประวัติการก่อตั้งอาเซียนไปพอสังเขปแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคงทราบแล้วว่าอาเซียนมีชื่อเต็มว่าสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Association of Southeast Asian Nations หรืออาเซียนค่ะ ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ คือประเทศลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย บรูไน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ พม่า สิงคโปร์ และประเทศไทยค่ะ สัญลักษณ์ของอาเซียนนั้น ประกอบด้วยรูปรวงข้าวสีเหลืองจำนวน สิบ ต้น บนพื้นสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงิน ภายใต้คำขวัญของอาเซียนคือ One Vision One Identity One Community ที่แปลว่า หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ หนึ่งประชาคมค่ะ อาเซียนประกอบไปด้วย สาม เสาหลักคือ เสาหลักที่หนึ่ง ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน เสาหลักที่สอง เสาประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และเสาที่สาม เสาประชาคมสังคมและวัฒนธรรมค่ะ ในวันเสาร์ที่ผ่านมา รายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้นำเสนอประวัติพอสังเขปของอาเซียนบวกสามไปบ้างแล้วนะคะ ทบทวนกันอีกสักนิดนะคะว่า กรอบความร่วมมืออาเซียนบวกสาม หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Asian Plus Three เป็นกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนกับประเทศนอกกลุ่มสามประเทศคือ จีน เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในระดับอนุภูมิภาคเอเชียตะวันออก และเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งชุมชนเอเชียตะวันออก หรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า East Asian Community ค่ะ โดยให้อาเซียนและกระบวนการต่างๆ ภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนบวกสาม เป็นนกลไกสำคัญในการผลักดันให้บรรลุเป้าหมายค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ทางรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้เคยนำเสนอ ความรู้เกี่ยวกับ เอฟ ที เอ ไปแล้วนะคะว่า เอฟ ที เอ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Free Trade Area เป็นความตกลงระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสองประเทศหรือมากกว่านั้นก็ได้ เช่นเขตการค้าเสรี อาเซียน หรือที่เรียกว่า อาฟตา ค่ะ ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ มีวัตถุประสงค์เพื่อจะลดอุปสรรคทางการค้าระหว่างกันให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อให้เกิด Free Trade หรือการค้าเสรีระหว่างประเทศคู่สัญญาค่ะ ในวันเสาร์ที่ผ่านมา ทางรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้อธิบายเรื่อง อาฟตา ไปแล้วนะคะ ในวันเสาร์นี้ ทางรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มีสาระดีๆเกี่ยวกับการค้าชายแดน ซึ่งเป็นโอกาสของไทยเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ การค้าชายแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นส่วนสำคัญของการค้าระหว่างประเทศ และมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของไทยตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะคะ โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สัดส่วนการส่งออกสินค้าระหว่างประเทศ ต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือที่เรียกว่า จี ดี พี สูงถึงร้อยละ หกสิบสองจุดสี่ เพิ่มขึ้นจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งมีสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สัดส่วนการส่งออกสินค้าผ่านการค้าชายแดน ต่อการส่งออกสินค้าระหว่างประเทศ ไทยกับประเทศเพื่อนบ้านสูงถึงร้อยละ เก้าสิบสามจุดศูนย์ โดยเพิ่มขึ้นจากปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งมีสัดส่วนร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเก้า ทั้งนี้ การส่งออกสินค้าผ่านการค้าชายแดน มีอัตราการขยายตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เฉลี่ยประมาณร้อยละ สิบหกจุดเก้า ต่อปี เมื่อผนวกกับโอกาสจากการ เข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้ว การค้าชายแดนของไทยจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะคะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา มูลค่าการค้าชายแดนกับประเทศมาเลเซีย มีมูลค่าสูงที่สุด คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า ของมูลค่าการค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด รองลงมาเป็นเมียนมา ลาว และกัมพูชา โดยกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ไทยมีมีมูลค่าการค้าชายแดนน้อยที่สุด ทั้งนี้ไทยได้เปรียบดุลการค้ากับทุกประเทศยกเว้นเมียนมา เนื่องจาก มีการนำเข้าก๊าซธรรมชาติ ซึ่งมีมูลค่าสูง การค้าชายแดนจำแนกตามรายประเทศดังนี้นะคะ อันดับที่หนึ่งคือชายแดนไทยมาเลเซียค่ะ มาเลเซียเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีมูลค่าการค้าชายแดนกับประเทศไทยสูงที่สุดนะคะ ไทยเป็นฝ่ายได้เปรียบดุลการค้าชายแดนมาโดยตลอด โดยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไทยได้เปรียบดุลการค้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โดยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไทยได้เปรียบดุลการค้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสาม ล้านบาท สิบ ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้า ต่อปีนะคะ การค้าชายแดนไทยมาเลเซียที่มีมูลค่าสูงสุดเป็นการค้าผ่านด่านศุลกากรสะเดา จังหวัดสงขลาค่ะ สินค้าส่งออกที่สำคัญของไทยได้แก่ ยางพารา คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ และส่วนประกอบผลิตภัณฑ์ยาง ขณะที่สินค้านำเข้าหลักได้แก่ ส่วนประกอบคอมพิวเตอร์ สื่อบันทึกข้อมูลภาพ เสียง เทปแม่เหล็ก จานแม่เหล็กสำหรับคอมพิวเตอร์ ด่านชายแดนที่มีมูลค่าการค้ารองลงมาคือ ด่านศุลกากรปะดังเบซาค่ะ การค้าชายแดนอันดับสองคือ ชายแดนไทยและเมียนมาค่ะ เมียนมาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีการค้าชายแดนกับไทยสูงเป็นอันดับสอง รองจากมาเลเซียนะคะ โดยไทยเป็นฝ่ายเสียเปรียบดุลการค้าชายแดนมาโดยตลอด อย่างไรก็ดี มูลค่าการค้ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากสถานการณ์ทางการเมืองของเมียนมาเริ่มคลี่คลาย ทั้งนี้มูลค่าการค้าชายแดนไทยเมียนมาผ่านด่านศุลกากรสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มีมูลค่าสูงสุดจากการนำเข้าก๊าซธรรมชาติ รองลงมาคือด่านศุลกากรแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งมีการค้าชายแดนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายหลังเมียนมาเปิดด่านเมียวดีในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และกลายเป็นด่านที่ไทยมีมูลค่าการส่งออกสู่เมียนมาสูงที่สุด สินค้าที่ไทยส่งออกไปยังเมียนมาที่สำคัญได้แก่ น้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซิน และเครื่องดื่ม ทั้งที่มีและไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ขณะที่สินค้านำเข้าสำคัญได้แก่ ก๊าซธรรมชาติ สัตว์น้ำ และผลิตภัณฑ์ไม้อื่นๆค่ะ การค้าชายแดนอันดับต่อมาคือ ชายแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ การค้าชายแดนไทยลาวมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไทยเป็นฝ่ายได้เปรียบดุลการค้ามาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรัฐบาลลาวสนับสนุนการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานอาทิเช่น สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม คือ นครพนมคำม่วนค่ะ โรงไฟฟ้า ตลอดจนการเพิ่มผลผลิตของเหมืองทองแดง ส่งผลให้มีการค้ากับไทยเพิ่มมากขึ้น มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะคะ โดยด่านการค้าชายแดนกับสปป.ลาว ที่มีมูลค่าสูงสุดคือ ด่านศุลกากรหนองคาย ซึ่งมีมูลค่าส่งออกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และด่านที่มีความสำคัญรองลงมาคือ ด่านศุลกากรมุกดาหารค่ะ ซึ่งมีมูลค่าหลักจากการนำเข้าทองแดง และผลิตภัณฑ์ โดยสินค้าส่งออกหลักของไทยได้แก่ น้ำมันดีเซล รถยนต์ อุปกรณ์ และส่วนประกอบรถยนต์ รวมถึงรถ เอ่อ เครื่องจักรที่ใช้ในการก่อสร้าง สำหรับสินค้านำเข้าหลักได้แก่ ทองแดงและผลิตภัณฑ์ เสื้อผ้าสำเร็จรูป ผักและของปรุงแต่งจากผัก ไม้แปรรูปผลไม้และของปรุงแต่งจากผลไม้นะคะ การค้าชายแดน อันดับต่อมาคือระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ มูลค่าการค้าชายแดนไทยกัมพูชาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายหลังความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดีขึ้นนะคะ ตลอดจนการที่รัฐบาลกัมพูชาสนับสนุนการลงทุนอุตสาหกรรม และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เป็นโอกาสให้มีการนำเข้าเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะคะ ด่านการค้าชายแดนกับกัมพูชาที่มีมูลค่าสูงสุดคือ ด่านศุลกากรอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ ซึ่งมีมูลค่าการค้าสูงสุดทั้งการส่งออกและนำเข้า ทั้งยังมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง อันดับรองลงมาคือ ด่านศุลกากรคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สินค้าหลักที่ไทยส่งออกไปยังกัมพูชา ได้แก่น้ำตาลทราย เครื่องสำอาง เครื่องหอม และสบู่ รวมถึงยางของยานพาหนะต่างๆนะคะ ส่วนสินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ ผักและของปรุงแต่งจากผัก เหล็ก อลูมิเนียม และผลิตภัณฑ์ค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ความพร้อมของ เศรษฐกิจชายแดนต่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั้น เราต้องมีความพร้อมในระดับนโยบายนะคะ ปัจจุบันรัฐบาลให้ความสำคัญกับการดำเนินการตามยุทธศาสตร์เพื่อก้าวเข้าสู่การรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนโยบายเร่งรัดจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษบริเวณพื้นที่ที่มีศักยภาพ ซึ่งให้ความสำคัญต่อจังหวัดชายแดนเพื่อส่งเสริมการค้า การตลาด การลงทุน การจ้างงาน และการใช้วัตถุดิบจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยเป็นการใช้ประโยชน์จากการเชื่อมโยงด้านคมนาคมขนส่งของภูมิภาคอาเซียน และมีเป้าหมายในการลดปัญหาอุปสรรคทางการค้า และอำนวยความสะดวกด้านการค้าในภูมิภาคและพื้นที่ชายแดนค่ะ นอกจากนี้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด คือระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงในภูมิภาค โดยเฉพาะการพัฒนาพื้นที่เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้าน การพัฒนาเขตเศรษฐกิจชายแดนและเมืองชายแดน การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่ง และระบบโลจิสติกส์ สอดคล้องกับกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศอาเซียน เช่น กรอบความร่วมมืออาเซียน กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง โครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย เป็นต้นค่ะ ความพร้อมต่อมาคือความพร้อมด้านการคมนาคมขนส่งนะคะ ปัจจุบันกระทรวงคมนาคมอยู่ระหว่างการจัดทำแผนยุทธศาสตร์โลจิสติกส์เพื่อรองรับและให้สอดคล้องกับแผนแม่บทว่าด้วยความเชื่อมโยงระหว่างกันในอาเซียน และความตกลงว่าด้วยการขนส่งข้ามพรมแดนในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งจะครอบคลุมการพัฒนาเครือข่ายโลจิสติกส์บริเวณประตูการค้าชายแดน และโครงข่ายถนนเชื่อมโยงพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะการก่อสร้างถนนสาย อาร์ สอง ผ่านชายแดนแม่สอดจังหวัดตาก ถึงชายแดนมุกดาหาร ที่ผ่านมาระบบคมนาคมขนส่งเชื่อมโยงกับพื้นที่ชายแดนที่มีความคืบหน้ามากที่สุด คือระบบถนน เช่น โครงสร้างเส้นทางหลวงหมายเลข อาร์ หนึ่ง กรุงเทพสระแก้วปอยเปตพนมเปญและถึงโฮจิมินห์ค่ะ และโครงข่ายถนนสายอาเซียน โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองที่เชื่อมโยงพื้นที่ชายแดนเป็นต้น สำหรับการขนส่งในระบบราง ปัจจุบันมีเส้นทางรถไฟระบบรางเดี่ยว เชื่อมต่อบริเวณชายแดนสี่แห่งได้แก่ สถานีหนองคายเชื่อมต่อกับสปป.ลาว สถานีอรัญญประเทศ เชื่อมต่อกับกัมพูชา สถานีประดังเบซา และสถานีสุไหงโกลก เชื่อมต่อกับประเทศมาเลเซียค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ขณะที่ระบบการขนส่งทางน้ำเชื่อมโยง ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ปัจจุบันมีท่าเรือแม่น้ำ เช่น ท่าเรือเชียงของ ท่าเรือเชียงแสน และท่าเรือทางทะเล ณ ท่าเรือระนอง ท่าเรือภูเก็ต และท่าเรือน้ำลึกสงขลาค่ะ อย่างไรก็ดี ระบบถนนบริเวณจุดผ่านแดนหลายแห่งจำเป็นต้องพัฒนาให้เพียงพอต่อการรองรับปริมาณการขนส่งในปัจจุบัน เช่น ด่านชายแดนสะเดา จังหวัดสงขลา ซึ่งมีปัญหาการจราจรแออัด ด่านศุลกากรแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งมีพื้นที่คับแคบ และสะพานข้ามแดนมีขนาดเล็ก ทำให้รถบรรทุกขนาดใหญ่ไม่สามารถข้ามได้ นอกจากนี้ การคมนาการคมนาคม ในระบบราง และระบบขนส่งทางน้ำ ซึ่งเหมาะกับการขนส่งสินค้าในปริมาณมาก ควรได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เช่น การขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงการขนส่งหลายรูปแบบเข้าด้วยกัน เช่น การเชื่อมโยงระหว่างทางถนน ราง เรือ ควรพัฒนาให้ครอบคลุมพื้นที่ชายแดนอย่างทั่วถึง ข้อจำกัดทางกายภาพของพื้นที่ ซึ่งควรมีการแก้ไข เช่น ท่าเรือระนอง มีร่องน้ำลึกเพียง เจ็ดถึงสิบห้า เมตร และมีภูมิประเทศเป็นที่ราบสลับสูงชัน ทำให้ไม่สะดวกในการขนส่งตู้สินค้า ทั้งยังขาดระบบรางเชื่อมโยงท่าเรือดังกล่าวเป็นต้น ความพร้อม ต่อมาคือความพร้อมของการอำนวยความสะดวกบริเวณจุดผ่านแดน ปัจจุบันมีการพัฒนาระเบียบพิธีการศุลกากรตามแนวทางกรอบความร่วมมือต่างๆให้มีความสะดวกมากขึ้นกว่าเดิมแล้วเสร็จ เช่นการตรวจปล่อยในบริเวณเดียวกันโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งช่วยลดขั้นตอนเอกสารและค่าใช้จ่าย โดยมีแผนที่จะพัฒนาบริเวณด่านสำคัญ โดยมีแผนที่จะพัฒนาบริเวณด่านสำคัญ เช่น ด่านชายแดนสะเดาจังหวัดสงขลา ด่านชายแดนบ้านพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรี และด่านชายแดนมุกดาหารเป็นต้น ทั้งนี้การพัฒนาการผ่านแดนยังมีอุปสรรคหลายประการ เช่น ระดับการพัฒนาประเทศที่ต่างกัน การจัดตั้งที่ควบคุมร่วมตามข้อตกลงว่าด้วยการขนส่งข้ามแดนในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงยังไม่สามารถปฏิบัติได้จริง เนื่องจากประเทศเพื่อนบ้านยังขาดความพร้อมในด้านเทคโนโลยี ระเบียบปฏิบัติที่แตกต่างกัน เช่นเวลาเปิดปิดด่าน ระบบการแลกเปลี่ยนข้อมูลและการยอมรับเอกสารร่วมกันเป็นต้น ติดตามความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ ขณะนี้ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกำลังฟังรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กับดิฉันชุติมาสุดจัญญาค่ะ ขณะนี้เป็นช่วงที่สามของรายการนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์งานวิเทศสัมพันธ์ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวที่หนึ่งคือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร โดยกองวิเทศสัมพันธ์ และมหาวิทยาลัยแลนเดอร์ ร่วมกับสมาคมนักวิชาชีพไทยในอเมริกาและแคนาดา หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า The Association of Thai Professionals in America and Canada หรือ แอด แพค ค่ะ จัดโครงการ English Camp เป็นประจำทุกปี โดย English Camp ครั้งที่ ห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ นักศึกษาที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการดังกล่าว สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวที่สอง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้เข้าร่วมโครงการ Expert Project Exchange by Promoting Quality Education Research and Training in South and Southeast Asia ภายใต้การสนับสนุนของ Erasmus Mundus วัตถุประสงค์ของโครงการนี้เพื่อให้ทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีโทเอก และหลังปริญญาเอก แก่นักศึกษาและบุคลากรของสถาบันอุดมศึกษาในเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทย เพื่อไปศึกษาต่อ ณ มหาวิทยาลัยในยุโรป เจ็ด แห่ง ผู้สนใจสามารถติดต่อขอรายละเอียดได้ที่กองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และงานวิเทศสัมพันธ์ ประจำคณะต่างๆ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวที่สาม China Senior College Exhibition Organization Committee หรือ ซี เอส ซี อี ค่ะ จะจัดงาน สองพันสิบสาม The Nine Forum on International Education Cooperation Program ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยกำหนดการจัดงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง Forum on International Education Cooperation Program จัดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอง งานนิทรรศการที่นครเซี่ยงไฮ้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาม งานนิทรรศการที่เมืองหางโจว ระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สี่ งานนิทรรศการที่เมืองซูโจว วันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ โดยทาง ซี เอส ซี อี แจ้งว่า มีความยินดี ลดค่าเช่าคูหานิทรรศการ ร้อยละสิบ ให้แก่สถาบันอุดมศึกษาไทย ที่สมัครเข้าร่วมงานนิทรรศการดังกล่าว ภายในวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ รายละเอียดสอบถามได้ที่กองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และงานวิเทศสัมพันธ์ ประจำคณะต่างๆ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวที่สี่ มหาวิทยาลัยดองเซียว University ประเทศสาธารณรัฐเกาหลีใต้ ขอเชิญชวนนักศึกษาที่สนใจจะเข้าร่วมอบรมในโครงการ สองพันสิบสาม Asian Summer Program ในระหว่างวันที่ แปด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยนักศึกษาต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าอบรมจำนวน หกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ รวมค่าอุปกรณ์การสอน ค่าที่พัก อาหาร และค่ากิจกรรมทางวัฒนธรรมระหว่าง สาม สัปดาห์เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้สนใจขอทราบรายละเอียดได้ที่กองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และงานวิเทศสัมพันธ์ ประจำคณะต่างๆ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ ท่านผู้ฟังท่านใดอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับงานวิเทศสัมพันธ์ โครงการด้านต่างประเทศ การทำความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กับมหาวิทยาลัยต่างประเทศ หรือทุนการศึกษาต่างๆ ขอให้ติดต่อสอบถามมาได้ที่ กองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติดต่อมายังเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ถึง หนึ่ง ห้า ต่อ หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ถึง หกศูนย์เจ็ดสาม ค่ะ บุคลากรของกองวิเทศสัมพันธ์ทุกคนยินดีให้บริการข้อมูลอย่างยิ่งค่ะ หรือสนใจจะติชมรายการวิทยุรายการนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาสุดจัญญา และรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการมาโดยตลอดค่ะ สำหรับวันเสาร์นี้ขอลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้า คือวันเสาร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์